เริ่มต้นชีวิตใช้ไม้เท้าชั่วคราว หลังจากที่นักแสดงสาวมากความสามารถ จั๊กจั่น อคัมย์สิริ เผยว่าตนผิดคิวในกองถ่าย จนทำให้หมอนรองกระดูกหัวเข่าด้านขวาฉีกขาด ต้องผ่าตัดและพักฟื้นเป็นเวลา 4 เดือน โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็โพสต์ภาพรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ่อยครั้ง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องที่เดินทางมาเยี่ยมและให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดวันนี้ 22 ตุลาคม เธออัปเดตอาการข้างต้นอีกครั้ง โดยผ่าตัดหัวเข่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมระบุข้อความว่า ผ่าหัวเข่าเรียบร้อย กลับมาบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคำอวยพร ทุกๆคนที่เป็นห่วงค่ะ ผ่าตัดเรียบร้อยปลอดภัยดี แผลสวยงาม แต่ยังมีเจ็บแป๊บๆ ปวดหัวเข่าอยู่บ้าง หลังจากนี้คือปรับตัวกับการใช้ชีวิต โดยมีไม้เท้าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายตลอดเวลา 6 สัปดาห์ พร้อมกับต้องขยันทำกายภาพค่ะ จะมาอัปเดตอาการเรื่อยๆนะคะทุกคน ทางด้านทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้หายไวๆนะคะ